さあ、アンディ・コール。
楽しみですよね。
そうですね。
ゴール。こには結びついてないですよね。
ベッカムが頭。さあ抜けた。アンディ・コールへ。
来た。最後ワンプレーってとこですかね。ゴール。いや
いやー、これは見事なゴール、決まった。
ー、すごい。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแพ็ค Epic New Year 2025 ขออีกสักคนหนึ่งนะครับผมเอาใจเด็กผีกันหน่อยนะ คลิปที่แล้วเอาใจเด็กปืนไปแล้วนะครับผมแอนดี้โคกับร่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 1998 ถึง 99 นะครับ เป็นฤดูกาลที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเนี่ยพาแมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์นั่นเองนะครับ ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ FA ครับนะครับแอนดี้โคก็เป็นหนึ่งในนักเตะหัวใจสำคัญของแมนยูเหมือนกันนะครับเขาลงเล่นเคียงข้างคู่หูของเขาคือเดอะไวท์ยอร์กนะครับผมภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กเนี่ยโคได้รับบทบาทเป็นกองหน้าที่ช่วยผสมผสานเกมรุกอันดุดันของทีมนะครับแอนดี้โคลงเล่นไปทุกรายการในฤดูกาลนี้นะครับ 50 เกมทำไป 27 ประตูกับ 7 แอสซิสต์นะครับ ส่วน teaser ที่พี่โคทำมาเนี่ยก็เป็นลูกยิง Goal of the Day ในนัดปิดฤดูกาลที่แมนยูเอาชนะสเปอร์ไปได้นะครับแกรี่เนวิลเปิดมาจากทางขวานะครับผมแล้วแอนดี้โคเนี่ยดูดบอลลงแล้วป้ายบอลชิปข้ามหัวประตูไปอย่างสุดเหนือนะครับลูกนี้ก็เป็นลูกยิงส่งท้ายของแมนยูในพรีเมียร์ลีกและก็เป็นลูกสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกของแอนดี้โคในฤดูกาลนั้นด้วยนะครับที่มาที่ไปแมตช์นี้เนี่ยก็เคยทำเป็นร่าง Iconic Moment ในภาค PES มาแล้วนะครับผมมาเจอกันอีกครั้งในภาคนี้นะก็เปลี่ยนการ์ดมานะครับเอาใจเด็กผีด้วยนะครับผมก็รีวิวร่วมกันกับ full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลยนะครับและเพื่อให้เข้ากับอรรถรสนะครับเราจะรีวิวเล่นคู่กับคู่หูของเขานะครับก็คือ The White York นะครับแต่สำหรับ The White York เนี่ยตอนนี้ยังไม่มี2 boost นะครับผมยังไม่มี Epic 2 boost มีแค่ boost เดียวแอนดี้โคนี่ก็เป็น Epic 2 boost ครั้งแรกนะครับ ตอนนั้นอายุ 28 ปีสูง 175 นะครับ ทั้งยอร์กทั้งโคเนี่ยสูงไล่เลี่ยกันนะ เท้าหลักคือเท้าขวา คือเป็นกองหน้าที่ตัวอาจจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ booster เนี่ยพี่โคให้มาเป็น Physicality นะ ความแข็งแกร่งนะครับผม ไม่มี booster นะครับ ค่าพลังเต็ม max ไปสูงสุดนะ รวม booster max ที่ 2 เนี่ยจะไปอยู่ที่ 104 พี่ขอละ <laughs> เดี๋ยวต้องไปคิดมุกใหม่แล้ว <laughs> นะ แต่ถ้า auto แบบยังไม่ได้ปรับอะไรเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 103 ก่อนนะครับผมเดี๋ยวดูค่าพลังข้างในแบบ auto ไม่ได้ปรับอะไรนะครับผม เกมรุกเนี่ยไป 92 นะครับ ball control dribbling tight possession นะครับ 83 85 86 นะครับไอ้กองหน้าหมายเลข9แบบนี้ครับเราจะต้องดูเรื่องของการจบสกอร์เป็นหลักด้วยนะฮะจบสกอร์นี่ 94 ลูกโหม่ง 85 นะครับลูกโค้งนะครับผม 78 นะครับดูทรงแล้วเอ๊ะมีอะไรดีอีกไหมนะ speed ไหม speed 88 นะครับแต่ speed ต้นเนี่ย 94 นะครับเตะแรง 86 จัมป์87 ความแข็งแกร่งได้ booster มาด้วยเป็น 84 แล้วก็ balance ทรงตัว 84 นะครับ ดูเหมือนว่า pattern ค่าพลังอ่ะมันจะมีค่าพลังที่ 80 ไปปลายอยู่หลายอย่างเลยนะครับผมก็น่าจะปรับค่าพลังได้ลงตัวหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมความอึด stamina ก็ 84 นะครับแต่ถ้าไม่ได้ปรับอะไรเลยดูเหมือนค่าพลังไส้ในไม่สวยนะมันก็จะมีแค่เรื่องของ speed ต้นจบสกอร์และเกมรุกเท่านั้นเองนะครับผมที่เพิ่มขึ้นเป็นสีฟ้า 90 บวกนะครับผมเดี๋ยวใส่ booster ก่อน booster นำร่องนะครับผมเพื่อให้ไป 104 นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับค่าพลังได้หลายแบบนะครับผมก็แนะนำเป็น Striker Instinct นะครับ booster มหาชนของกองหน้านะครับแต่จริงๆมันก็จะมี booster ประเภทอื่นด้วยที่ไป 104 ถ้าเกิดว่าเรา auto แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับแต่ถ้าอยากจะปรับนะครับใครมี Select Booster แนะนำเป็น Striker Instinct ไว้ก่อนนะครับผมถ้า auto แน่นอนครับผมมันก็จะไป 104 อยู่นะครับโดยใช้ Striker Instinct นะครับแต่ทีเนี้ย ประเด็นคือค่าพลังไส้ในนะครับที่ผมอยากจะปรับนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะถ้าเราใส่ Striker Instinct นะครับเนี่ยมันก็จะเพิ่มเรื่องของเกมรุกเรื่องจบสกอร์มาหน่อยๆนะครับผมสำหรับ booster นี้นะครับอย่าลืมนะครับผมสามารถใช้ได้ทั้ง 2 เท้าแบบ perfect เลยนะ Andy Cole นะครับ regularly กับ very high นะครับผม perfect 4 เต็ม 4 ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับทีนี้เนี่ยค่าพลังไส้ในผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ถึงแม้ว่าข้างนอกมันจะเป็น 104 นะครับขอปรับนิดนึงครับเราสามารถที่จะปรับดันขึ้นสีฟ้าได้หลายอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะค่าพลัง 90 บวกที่เราเห็นนะฮะ80 บวกที่เราเห็นนะครับแต่เราจะต้องลด shooting หน่อยครับ shooting เราจะต้องลดลงเหลือ 7 นะครับdribbling ลดลงเหลือ 3 นะครับผมแล้วก็Dexterity นะครับผมเกมรุกแล้วก็ speed ต้นนะฮะลดลงเหลือ 9 นะครับเราได้ progression point ขึ้นมาถึง 20 point นะครับเราจะเอาไปใส่พวก lower ความแข็งแกร่งนะครับผม lower body strength เนี่ยจากเดิม 8 ใช่ไหมเอาไปใส่เพิ่มเป็นเท่าไหร่ดีอะสัก 11 12 แล้วกัน 11 ดีกว่า <laughs> 11 นะครับผมแล้วก็ Aerial Strength นะครับอันนี้เพิ่มความแข็งแกร่งอะไรด้วยนะครับผมก็ใส่ไปเป็น 9 อ่ะดิ 9 นะครับแต่จริงๆมันเพิ่มจัมป์ด้วยเพิ่ม heading ด้วยนะ ก็ถ้าผมแนะนำนะครับก็จะเป็น 703 9 11 9 แบบนี้นะฮะแต่สิ่งที่เราจะต้องแลกนะครับผมก็คือ overall เนี่ยมันจะลดลงมา 103 นะครับแต่ค่าพลังไส้ในค่อนข้างสวยเนี่ยเดี๋ยวดูนะแต่เกมรุกอีกอย่างหนึ่งเราจะลดลงเหลือ 90 เท่านั้นเองนะครับผมเนาะแต่เราจะดันหลายอย่างขึ้นมาเป็น 90 สีฟ้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งครับผม heading นะฮะ heading เราเพิ่มเป็น 91 นะครับผมนี่จบสกอร์เรายังสีฟ้าอยู่นะก็คือ 92 นะครับลูกโหม่งเราได้เป็น 91 นะครับผมแล้วตรงนี้ฮะเรียงสีฟ้าสวยๆไปเลยฮะ speed 91 speed ต้น 92 นะครับเตะแรงเป็น 90 ไปด้วยนะครับจัมป์เป็น 93 ความเป็นแกร่งเป็น 90 อ้าว เอาแด้ ลดลงจาก 104 เหลือ 103 แต่ไส้ในค่อนข้างสวยนะครับผมถ้าอัพแบบนี้นะถ้าเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็น 90 ไปปลายโอ้ค่าพลัง stat 103 104 แบบนี้นะครับผมทำปรับได้ประมาณนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ดีนะฮะจะลองกลับมาเป็น auto นะครับส่วน skill นะครับผมก็จะมี skill ติดตัวนะครับมี heading นะ chip shot control rising shot acrobatic finishing นะครับผม heel kick first time shot one touch pass outside curler aerial superiority นะครับผม fighting spirit นะครับไม่มี skill การครองบอลเลี้ยงบอลเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าดูจากสกิลที่มีอยู่เนี่ยแน่นอนฮะเราอาจจะต้องไปใส่สกิล double touch นะครับ sole control ใส่เข้าไปสกิล pass ก็ยังขาดthrough passing เอาไว้แทงบอลให้เดอะไวยอร์กนะ <laughs> แล้วก็สกิล long ยิงไกลนะครับผม long range shooting นะครับผมและที่สำคัญถ้าเกิดว่าทำสาย full team แมนยูนะครับผมจะไม่อยากเป็นตัวจริงนะ มีเดนิสลอมีเบอร์บาตอฟ มีคันโตน่าอยู่แล้วก็ใส่ super sub ด้วยนะครับผมเผอิญว่าผมพยายามที่จะใส่สกิลอยู่นะ สกิลมันเหลือน้อยนิดซะเหลือเกินนะครับผมอยากได้ double touch สุดๆนะครับผมแต่มีสกิลไอเทมเพิ่มสกิลค่อนข้างน้อยนะครับก็มีแค่ 3 ชิ้นนะครับผมสิ่งที่ได้มาก็คือดีสุดจะเป็นฟิปแฟบนะครับ แน่นอนครับในเกมนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยภาค PES แล้วนะครับ ใครที่ทำ full team แมนยูแล้วใช้เดอะไวท์ยอร์กับแอนดี้โคนะครับเราพูดถึงเรื่องอะไรกันรู้ปะพูดถึง super sub ครับผม เมื่อก่อนนี้เดอะไวท์ยอร์กแอนดี้โคเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะฮะบางร่างยอร์กมี super sub โคไม่มีนะฮะบางร่างโคมี super sub ยอร์กไม่มีนะฮะแต่ที่นิยมกันส่วนใหญ่สมัยก่อนนะครับก็คือไปใส่ super sub ให้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับผมมันจะได้อารมณ์เพราะว่าจริงๆแล้วกองหน้าที่เป็นร่างตำนานของแมนยูก็จะมีพวกรุดฟานนิสเตลรอยนะครับผมที่เป็นตัวจริงแล้วเนี่ยก็ยอร์กสเกลความสามารถของยอร์กกับโคในเกมนะฮะก็อาจจะเน้นไปที่การลงมาเป็นตัวทีเด็ดตัวสำรองมากกว่าเป็นตัวจริงนั่นเองนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้การ์ดมันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับแอนดี้โคนี่ก็จะเป็นการ์ด2 boost ครั้งแรกนะครับผมใน eFootball 2025 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวจริงได้นะครับผมอาจจะดีกว่ารุดฟานนิสเตลรอยที่เป็น big time การ์ดเก่าด้วยซ้ำนะครับหรืออาจจะดีกว่าไมเคิลโอเว่นที่เป็น 2 boost ก็ อาจจะแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับผมแต่ว่าสไตล์การเล่นของแอนดี้โคเนี่ยก็จะคล้ายๆกับกองหน้าที่มีความคล่องตัวนะครับ คือเขาไม่ใช่เป็นสายจริงๆแหละ ถ้าเกิด pattern ค่าพลังหรือ booster ที่ให้มาเป็น physicality คือเน้นความแข็งแกร่งใช่ปะแต่จริงๆ มันไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าพี่โคทำเป็นแบบนี้มาเราก็อัพตามสายสเกลค่าพลังหรือว่าความสามารถเด่นของร่างนี้แล้วกันนะครับทำให้เรามีความสมดุลมากขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ทีมเวิร์กอย่างเดียวใช้ความสามารถเฉพาะตัวบังบ้างนะครับผมพลิกหมุนยิงแล้ว kicking power เราทำเป็น 90 สีฟ้านะครับเรายิงนอกกรอบเขตโทษบ้างก็ได้นะครับแต่เสียดายผมก็พยายามที่จะไปใส่ double touch เพิ่มนะครับเพื่อให้มันมีความคล่องมากขึ้นเวลาเล่นหน้าคู่ไม่มี double touch แล้วมันแปลกๆนะเก็บอีเวนต์ได้ไอเทมเพิ่มสกิลเพิ่มเติมนะฮะมากสุดก็ได้หมักเซยเทิร์นมานะครับผม <laughs> ไม่ได้ double touch สักทีหนึ่งนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมเอาเท่าที่มีฮะก็เล่นได้อยู่นะครับผมรูปร่างของยอร์คโคเนี่ยดูในเกมมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะครับว่าตัวไหนยอร์กตัวไหนโค <laughs> มันเป็นเหมือนฝาแฝดนะครับผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวว่ายอร์กร่าง2 boost มานะฮะแต่พูดถึง super sub จริงๆ ถ้าเป็นตำนานแมนยูนะครับถ้ามีในเกมถ้าเข้ามาในเกมนะครับผมตัวที่ควรจะเป็น super sub ทีเด็ดเหมือนกับในชีวิตจริงมากที่สุดก็คือโอเล่กุน่าโซชานะครับโซชายังไม่มีในเกม ถ้ามีในเกมยังไงก็ต้องเป็น super sub ต้องมี super sub อ่ะเพราะในชีวิตจริงก็ super sub ซะเหลือเกินนะครับผมส่วนแอนดี้โคนะครับผมอันนี้ผมเล่นหน้าคู่กับเดอะไวยอร์กแน่นอนฮะเล่นหน้าคู่ถนัดทั้ง 2 เท้าแบบ perfect แบบนี้เนี่ยเล่นได้หลายจังหวะถึงแม้ว่าจะไม่มี momentum dribbling นะครับผมก็สามารถยิงซ้ายยิงขวาได้ ส่วนลูกเปิดโหม่งถึงแม้ว่าจะเพิ่ม jump เพิ่ม heading ไปแล้วนะครับผมแต่รูปร่างสรีระของเขาค่อนข้างตัวเล็กนะครับก็อาศัยจังหวะนัวเนียแบบนี้ มงตรงๆไม่ค่อยแย่งกองหลังไม่ค่อยได้นะครับอาศัยคุกคิกนะบอลแบบปิ้นๆแล้วซ้ำเข้าประตูไปสัญชาตญาณอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ถ้าจะเปิดมงตรงๆเลยถึงแม้ว่าเราจะเพิ่มจ้ำไปแล้วก็อย่างที่บอกแหละนะถ้ามันไม่ได้โล่งจริงๆไม่ได้ว่างจริงเนี่ยก็สู้พวกกองหลังเซนเตอร์ตัวใหญ่ๆลำบากเหมือนกันนะครับผมตุ้มนี่ต้องแบบนี้ยิงไกลได้นะ kicking power แรงเหมือนกันนะครับผมถ้าเราอัพแบบนี้นะผมไม่แน่ใจว่าใคร เล่นไป auto เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะลองเล่นโดยอัพแบบนี้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ปรับมาเป็น auto นะครับแต่เล่นไปเล่นมาไออัพแบบนี้มันถูกใจมากกว่านะครับก็เลยไม่ได้กลับไปอัพลองเล่นแบบ auto เลยนะครับผมแต่ก็ต้องบอกตรงๆนะครับผมว่าถึงแม้ว่าค่าพลังณตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่104นะครับแต่ถ้าเทียบกับพวกกองหน้าตัว top ๆของเกมนะครับผมเทียบกันลำบากนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเร็วนะครับเรื่องของความคล่องเรื่องของการจบสกอร์นะครับผมจะดีหน่อยก็คือการใช้ได้ทั้ง2เท้าเลยนะก็จะได้เปรียบ กว่านักเตะคนอื่นนะครับผมถ้าเดอะไวยอร์กอาจจะไม่ได้ perfect ทั้ง2เท้าก็เอาโคมาเล่นฝั่งขวานะครับผมคือความสามารถประมาณนี้นะครับทักษะประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับก็เหมือนกับภาค PES แหละคือมันก็เหมาะสำหรับคนที่ทำ full team แมนยูนะครับผมแต่ณตอนนี้นะครับผมอาจจะไม่ต้องเป็นตัว super sub ก็ได้นะครับเป็นตัวหลักได้นะครับผมกำลังนึกถึงฟานนิสเตอรอยกับโอเว่นนะครับผมอารมณ์ผมก็เอ็นเอียงไปที่แอนดี้โคร่างนี้มากกว่านะครับเพราะว่า pattern มันดีกว่าสเกลมากกว่าแต่อย่างไรก็เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่รูทฟานนิสเตอรอยมี2 boost ที่เป็น epic หรืออาจจะเป็น big time เนี่ยแน่นอนความสามารถของเขาก็น่าจะสูงกว่าแอนดี้โคร่างนี้นะครับผมแต่ตัวที่น่าจะสูสีก็คือเดอะไวยอร์กนี่แหละก็รอเดอะไวยอร์กนะครับมี2 boost เมื่อไหร่นะครับผมและถ้ายิ่งมาเปรียบเทียบกับนักเตะชุดปัจจุบันของแมนยู <laughs> ใครอะเซิร์กซี่ฮอยลุนอะไรพวกนี้นะครับผม ยังไงแอนดี้โคก็ดีกว่าครับผม <laughs> เนาะการ์ดมันดีกว่าสเกลค่าพลังมันดีกว่านะครับผมนี่ไม่ต้องพูดถึงในชีวิตจริงด้วยเลยนะครับผมถ้าใครทำ full team แมนยูนะครับก็ใส่เป็นตัวจริงได้นะครับเป็นหน้าคู่ก็ได้เป็นหน้าเดี่ยวก็ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันแต่ก็เล่นให้ถูกจังหวะนะครับผมใช้ความคล่องแต่วิ่งเร็วมากไม่ได้นะมันอาจจะไม่ได้หลุดมามันไม่ได้ไกลมากนะครับแต่แนะนำหน้าคู่แบบนี้ครับเล่นง่ายครับค่อยๆทำชิ่งไปนะครับผมเดี๋ยวก็ได้ประตูนะครับเขาหมุนพลิกยิงได้ทั้ง2เท้านะครับผมนั่นคือสิ่งที่ได้เปรียบนะครับแต่สิ่งที่เสียเปรียบนะฮะก็คือเรื่องของรูปร่างครับถ้าจะเปิดมงก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับแต่เปิดได้ครับตัวเล็กๆ <laughs> คือถ้าเกิดว่ายืนตำแหน่งดีๆก็ได้มงเดียวๆบ่อยแต่ถ้าเกิดไม่ได้มงเดียวๆนะครับผมก็ต้องเล่นบอลกับพื้นแล้วครับเล่นบอลกับพื้นเนี่ยจะไปใช้ความพลิ้วความคล่องมากก็ไม่ได้นะครับแต่ก็พอที่จะเอาตัวรอดได้นะครับผมบอกเลยนะครับการเล่นนักเตะประเภทนี้คือต้องเน้นทีมเวิร์คครับผมอย่าไป show off โชว์เดียวนะครับถึงแม้ว่าคุณจะใส่ซูเปอร์ตัว double touch ได้ก็ตามนะครับผมเนาะไม่มีใครเล่นเก่งคนเดียวเลยครับทีม 11 คนนะผมพูดเพื่ออะไร <laughs> ย้ำไว้ครับย้ำไว้ครับเพราะผมอ่ะส่วนใหญ่เวลาแบบนักเตะใหม่ๆมาผมก็จะชอบแบบปั้นหน่อยพอปั้นมากเกินไปนะครับผมตัวอื่นมันก็คมขึ้นไม่ถึงและ ซ้ำได้อีกแล้ว แปลกใจเหมือนกันขึ้นหม่งสู้ไม่ค่อยได้ครับแต่ว่าบอลคุกคิกเป็นใจซะเหลือเกิน <laughs> หม่งสู้ไม่ได้แต่บอลมันไม่ไปไหนนะฮะคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีความยาวมากกว่าการรีวิวนักเตะคนอื่นนะครับเดี๋ยวจะมีบางคนแซวอีกว่าคลิปยาวกว่าตัวอื่นพอเป็นตัวแมนยูแล้วคลิปยาวเหลือเกินนะครับจริงๆผมจะบอกว่าที่คลิปยาวกว่าคลิปอื่นเนี่ยเพราะว่าเล่นหาจังหวะยากเหมือนกัน ยิงไม่ค่อยเข้าไงเอาตรงๆนะครับผมยิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้างยิงออกกรอบบ้างยิงติดบ้างนะครับก็เลยต้องเล่นเล่นอีกเล่นอีกเล่นอีกนะครับผมแต่ทุกจังหวะที่ยิงเข้าไม่เข้าผมก็มาเอามาให้ดูในคลิปนะครับมันก็เลยมีจังหวะที่ยิงไม่เข้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนี่คือข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่ว่าเล่นรีวิวแล้วก็ไปเลือกเอาเฉพาะจังหวะสวยๆอันนั้นเขาไม่เรียกรีวิวอันนั้นเขาเรียกรวมไฮไลท์จังหวะสวยๆ รีวิวมันต้องมีทั้งจังหวะที่พลาดและจังหวะที่ทำได้ดีนะครับผมบางครั้งนะครับถ้าเกิดเล่นหน้าคู่นะสิ่งที่สังเกตก็คือการเคลื่อนที่เว้ยถ้าเกิดว่าเราวางตำแหน่งไม่ดีอ่ะมันจะมีบางครั้งที่ Andy Cole เนี่ยฉีกไปด้านข้างนะครับเนี่ยฉีกไปด้านข้างแล้วเวลาเราจะกลับเข้ามาตรงกลางนี่ก็จะลำบากหน่อยนะครับอาจจะต้องไปตั้งขยับให้มันแบบยืนใกล้ๆกันหน่อยนะถ้ากรณีหน้าคู่หรือยืนสูงหน่อยนะครับผมหรืออีกตัวนึงยืนต่ำอีกตัวนึงยืนสูงนะครับผมอันนี้มีผลเหมือนกันนะครับผมว่าไอ้ประสิทธิภาพเรื่องของเกมรุกเนี่ย offensive awareness ที่เราลดไปก็ส่งผลกับการเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ข้างนอกสวยนะคุณก็ปรับ104เหมือนเดิมนะครับปรับ auto 104เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าไม่ได้แบบลำบากยากเย็นจนเกินไปลองอัพแบบที่ผมอัพนะครับแล้วลองเล่นดูแล้วลองวิเคราะห์ดูแล้วลองอาจจะกลับมาคอมเมนต์ดูได้นะครับว่าถูกใจกันหรือเปล่าผมเอาแบ็คแฮมเนี่ยยืนฝั่งขวาแน่นอนครับผมก็จะลองแบบเล่นเปิดมงหรือจังหวะเข้าฮอตบ้างนะครับผมก็ชอบจังหวะนี้มากที่สุดนะครับผมคือเปิดไปแล้วเนี่ยวิ่งนำทางไปแล้วขึ้นอันเนี้ยมงได้เพราะว่าซาลิบาไม่โดดนะครับถ้าซาลิบาโดดก็อาจจะสู้ไม่ได้นะอันนี้ก็ว่ากันตามตรงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดได้มงหรือพื้นที่โล่งๆหรือไม่มีตัวประกบนะครับผมโอกาสที่จะจบสกอร์ได้จากการเปิดมงเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามครับบทสรุปมันก็อาจจะเหมาะสมสำหรับคนที่ทำ full team แมนยูเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่สำหรับใครที่เปิดได้นะครับผมแล้วอาจจะยังไม่ได้มีกองหน้าระดับท็อปของเกมนะฮะระดับท็อปที่ผมพูดถึงพวกเชฟชินโก้โออะไร ลูมินิเก้ซัวเรสนะเอโต้ถ้าเกิดคุณยังไม่มีนักเตะระดับนั้นนะแล้วคุณเปิดได้ Andy Cole โดยไม่ได้เปิดได้เบลหรือคนอื่นนะครับผมก็ลองใช้ดู fake shot แล้วซัดดีกว่าเลยเอาได้เปิดได้ก็ต้องลองหน่อยนะครับผมนักเตะในแพ็คมีทั้ง250ตัวเปิดได้แล้วดองไว้ในคลังตัวสำรองไม่ได้ลงเลยมันก็เสียดายนะครับยิ่งนานไปเดี๋ยวมีการ์ดใหม่มาอีกกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับเล่นให้มันทั่วถึงครับผมบางทีเนี่ยคุณอาจจะเปลี่ยนใจมาเชียร์แมนยู <laughs> หยอกเด้อ <laughs> หยอกเด้อโอเคครับก็หวังว่าถ้าเป็นตำนานแมนยูเนี่ยในอนาคตอยากจะให้กองหลังมาบ้างนะครับผมพูดเสมอเลยนะวิดิตเฟอร์ดินานด์ยับตัมยอนเส้นอะไรก็ได้อะเซนเตอร์เพิ่มเข้ามาหน่อยทุกวันนี้ใครที่ทำตำนานแมนยูนี่เอาใครนะคาซิมิโร่ไปเล่นเป็นเซนเตอร์คิดดูดิ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณคุณวุฒิชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ID Review นะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันแพ็ควันจันทร์นะจ๊ะแพ็คนี้น่าจะพอและรีวิวละเอียนมากเลย ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
なんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。
やはり相手はカウンター得意ですからね。不用意にボールを奪われると一気にピンチになりますよね。
And for the first time in a long
素早いパスで攻め上がっていきます。ドワイト・ヨークからコール、アンディ・コール、これは来た。これは素晴ら
Things are not the same as they were a year ago.